ນີ້ຄືເສັ້ນທາງທີ່ວ່າເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປນ້ຳຕົກຕາດຫົວເສືອເນາະ. ຕາມທີ່ເຮົາເຫັນປ້າຍຂອງດຽວນີ້ແມ່ນເຮົາລ້ຽວຊ້າຍໄປທາງອ່າດ່ານຊີ ທາງໜ້ານີ້ແມ່ນທາງລ້ຽວເນາະ ໃຫ້ເຮົາລ້ຽວຊ້າຍເຂົ້າໄປເລີຍ. ເສັ້ນທາງແມ່ນຈະໄປທາງດຽວກັນກັບສວນພຶກສາເນາະ ຕາມປ້າຍ. ເສັ້ນທາງຊ່ວງແລກໆອະຈະແມ່ນເປັນອ່າທາງທາງຢາງເນາະ ຊ່ວງເຮົາໄປແມ່ນຝົນຕົກ ນ້ຳກຳລັງຖ້ວມ ອ້າ ນ້ຳຖ້ວມທາງເລີຍຕົວນີ້. ຈາກທີ່ວ່າເຮົາຂີ່ມາເຫັນທາງຢາງແລ້ວກໍມາເປັນທາງດິນແດງ. ຢູ່ຕໍ່ໜ້າເຮົານີ້ແມ່ນເປັນທາງແຍກເນາະ ຖ້າເຮົາໄປຊື່ນີ້ແມ່ນຈະແມ່ນໄປວັດດ່ານຊີ ແມ່ນໃຫ້ເຮົາລ້ຽວຂວາ ລ້ຽວຂວາມາຕາມເສັ້ນທາງນີ້ເລີຍ. ຫຼັงຈາກที่ว่าเราขี่มาระยะหนึ่งก็จะมีเป็นทางทางแยกอีกเป็นทางสามแยก จุดตัวนี้แม่นให้เราเลี้ยวซ้ายเด้อ บ่ให้เราไปຊື່เนาะ เราเลี้ยวซ้ายมาก็จะขี่มาตลอดเลย มาตามเส้นทางตัวเป็นดินแดงนี่ เส้นทางแม่นจะไปง่ายบ่ยาก ຈາກที่เราขี่มาก็บ่มีแยกบ่มีหยังก็จะขี่มาฮอดບ່ອນຈອດລົດເລີຍ อยู่เทิงหน้าอยู่เทิงหน้าน้ำตกมันจะมีจะเอิ้นตาดหัวเสือเลยตัวนี้
เนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดอันตาดหัวเสือแล้ว อันตัวนี้มันอยู่ทางด้านเทิง รถเฮาจอดไว้อยู่ทางด้านเนี้ยตะกี้แถวนี้เป็นป่ามาตอนเฮามาปีแรกๆปีกายเนี่ยเฮาเลยเฮารถจากเขาไปไว้ในพุ่นส่วนอันตัวน้ำตกเนาะจะไหลไหลลงไปนี่มันไปหาไปหาน้ำตก ตัวนี้เป็นจุดแรกที่ที่ว่าเฮามาเจออ้ามื้อนี้น้ำหลายนะพอดีฝนพอดีฝนตกเซานะฝนตกเซาพอดี แต่ว่าน้ำก็บ่ขุ่นไปเลยน้ำใสเลยทางเชิงกันเป็นอ่าป่าบัว นี่คือเส้นทางที่ว่าเฮาสิลงไปหาตัวน้ำตกทางด้านลุ่มมันนั่นคือบริเวณบ่อนเฮาจอดรถเดี๋ยวเฮามาถ่ายเส้นทางลงไปน้ำตกให้ทุกคนได้เบิ่งเส้นทางที่เฮามาเฮาข้ามมันตัวลำธารเดินมาเนาะป้าเดี๋ยวนี้มีเฮือนคนหลายเลยเดี๋ยวนี้ ตอนปีเฮามานั่นปีกายเฮามา แถวนี้ยังเป็นป่าอยู่แล้วก็ห้อมลงไปเนี่ยเป็นห้อมน้อยๆเกือบจะบ่เห็นเลยนะเกือบจะบ่เห็นทางลงไปเลย เป็นห้อมน้อยๆไปเดี๋ยวนี้มันแปลนเลยนี่เป็นเรียวแปลนไปเลยแถวนี้เฮามาปีกายเฮายังหลงเฮายังหลงทางอยู่ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นป่าเลยอ่าแต่ว่าปีนี้มาเปลี่ยนเลยเพราะว่าก็มีนักท่องเที่ยวมาหลายนะ เดี๋ยวจุดแรก จุดแรกที่ว่าเขาเข้าไปเขาสิไปอยู่เทิงหัว ไปถ่ายภาพบรรยากาศอยู่เทิงหัวตัวหัวน้ำตกก่อน หลังจากที่ว่าเขาถ่ายภาพบรรยากาศตัวนั้นแล้วเขาสิพาทุกคนลงไปทางด้านลุ่มก็คือ ไปหาน้ำตกเนาะ เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงนี่เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่ง หัวตาดก่อน บ่แม่นหัวตาดหัวน้ำตก เส้นทางที่เราไป คนบ่ไปหลายบ่เนาะดิ มันอยากมันอยากหกนะดิ เห็นบ่ทาง ทางไปก็น่าจะบ่มีเกือบบ่มี เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่หัวน้ำตกเลย ตอนนี้เขาก็กำลังจะไปอยู่ที่ ตัวหัวน้ำตก มันบ่อีหลีก็บ่มีคนมานะทางมันก็ อยากหกๆนะแล้วก็มีมีอยู่แล้วนะ เด้ ว้าว อันนี้คือหัวน้ำตกนะ ว้าวเขามาฮอดแล้วหัวน้ำตก แต่ว่า สิ่งหนึ่งเนาะที่ว่าเขาไป ไปแต่ละจุดแต่ละจุด ขี้เหงื่อเนาะ โอ้หกหลายขี้เหงื่อพากันเอามาแล้วก็ บ่พากันเก็บเมื่อเอามากินแล้วพากันทิ่มเลย เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขามาเบิ่งวิว ชมภาพวิวบรรยากาศ อ๋อกระแสน้ำมันแห้ง พูดแหละเขาสิลงไปด้านลุ่มพูดแหละ ทางด้านลุ่มมันเป็นอ่า เป็นน้ำตก ตัวนี้แม่นเขามาอยู่เทิงหัวมัน โอ้ภาพบรรยากาศนะ งามหลายจังไหน
ค่ะค่ะค่ะ
ภาคอ่ะ
ยังไม่ได้เห็นตัวนี้เลยเห็นค่ะแล้ว
เอ อ โอ้หุ่นวิวนะ โอ้ถือว่าเขามาช่วงนี้น้ำมันหลายนะพอดีฝนพอดี
ใส่เลยเนาะ
เออน้ำฝนก็น้ำก็บ่ได้ขุ่นนะ น้ำใส อ่ะเดี๋ยวเขาสิเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้คนในเมืองว่าสิสวยงามส่ำใด ไปภาพชมกันเลย ເນາະ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทางลงที่ว่าเฮาสิลงไปหาน้ำตกนะ อยู่จุดนี้นี่มันอันตรายนะ มันคาบไคหินนะ เพราะว่าละอองน้ำอายน้ำมันถึกนะ เฮ็ดให้เส้นทางที่ว่าเฮาลงนี่มันมื่น ระวังเด้อ
เออฟ้าที่ปาดอันนั้นเลย
เห็นบ่ มื่น
ฟ้าที่ปาดอันนั้นเลย
ตอนเฮามาปีกายนี่แม่นน่ะจุดตัวนั้นนี่มันน่ะมีเสือกนะ เสือกให้มันเสือกขาดเบิ่งว่าปีนี้เพิ่นได้เพิ่นได้เอาเสือกมามัดไว้ให้บ่ เนาะนี่คือภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่ลุ่มตาดหัวเสือ เป็นน้ำตกนะ เออถือว่าบ่ยากละปีนี้ ปีเฮามานี่ยังได้เอาเสือกมัดนี่ลงลงไป ปีนี้ถือ ถือว่าใคร เพราะว่าคนมาหลายแล้วมันแปลนนะนะแปลนแล้วเฮ็ดให้ทางกับทางลงไปหานี่บ่ยาก เครื่องเขาเจ้าก็เอาไว้ทางด้านเทิงเนาะจุดที่ว่าลงอ่ะค่อนข้างอันตรายพอสมควรนี่แหละจุดนี้แหละที่ว่าเขาลง ลงไปไกลนี่เพิ่นเอาเชือกมัดติดต้นไม้เนี่ยลงไปเอาเดี๋ยวเขาไปเจอกันอยู่ข้างด้านลุ่มเลยเพราะว่ามันจะได้ใช้สองมือจับลงไปเพราะว่ามันสิอันตรายนะไปเจอกันด้านลุ่มเลยว้าวตอนนี้เขาก็ลงมาฮอดอะไรทางด้านลุ่มของอะไรตาดหัวเสือละอ่าภาพบรรยากาศโอ้งามหลายแต่ว่านักท่องเที่ยวก็มาหลายแล้วมื้อนี้เนาะเขาเจ้ามาบางคนก็เมื่อแน่แล้วก็มาแน่อ่าละอายละอองน้ำนะเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนย่างไปทางด้านนั้นเนาะเฮ้เขาเขาเลยมามาจากจุดนี้เนาะเทิงหัวเทิงหัวน้ำตกเลยอ่าครับยอดลายออกน้ำอ่าเดี๋ยวเขาเอากระเป๋าไว้เขาสิพาทุกคนไปลอยน้ำเนาะน้ำประมาณมองเพียงเพียงแอวเพียงแอวหาเพียงเอิงเขาเลยอ่ะเดี๋ยวเขาเอากระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวพาทุกคนลอยน้ำ เยี่ยมสุดยอดเลย อ้อละอาย อายน้ำนะ อ๋อ โอ้มวนมวนมวน อากาศเย็นดีวันนี้ฝนไม่ตกนะ ฟ้าครึ้มบ่ฮ้อน เดี๋ยวเรา จะมาลอยน้ำอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวเราไปลอยน้ำกัน ว้าวหลังจากที่ว่าเขาลอยน้ำแล้ว นี่เขามาเข้าเมื่อยเดี๋ยวเขามา กินข้าวสวย เออแล้วก็มี ประเภทขนมเนาะเขาไม่ได้เอาข้าวมากิน เขาจะนั่งพัก ผ่อนเศร้าเมื่อยแล้วก็ชมบรรยากาศ ก่อนกลับบ้าน เนี่ย มีหลายคนที่ว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาตั้งแคมป์นี่อยู่เป็นจุดเป็นจุดจุดถ่ายรูป แต่เขา กินขนมก่อนหลังจากนั้นเขาก็จะ กลับไปลอยน้ำต่ออีก ว้าว นั่นคือภาพบรรยากาศ อยู่ที่น้ำตก ตาดหัวเสือ โอ้น้ำไหล พอดีเฮามาน้ำไหลนะช่วงนี้ เด้ โอ้งามงามงาม เนาะข้าเจ้าก็ มาแล้วก็เมื่อนำเฮาก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนี่ อ่าบรรยากาศ ฝนมาตกมานี่ที่ว่าสุดๆเลย ก็มีบอลน่ะที่ว่านั่งเล่นอยู่หลายหลายจุดเลย ขอบใจทุกคนเนาะที่ว่าขอมารับชมวิดีโอของเขาเจอกันในคลิปหน้าว่าเขาจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่แห่งใด เอาเจอกันบ๊ายบาย